โอเคครับ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำอุปกรณ์ในการทำตัว Nitro Coffee นะครับ ว่าจะประกอบไปด้วยอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลยก็จะเป็นตัว keg ขนาด 2 ลิตรนะครับ อันนี้ก็จะ วัสดุทำจาก stainless steel แต่ว่า ไปเคลือบพ่นสีเพื่อให้มันดูดีขึ้น แล้วก็ป้องกัน คราบน้ำที่จะเกิดขึ้นทำให้เวลาล้างก็ ไม่ต้องระวังเรื่องคราบ หยดน้ำนะครับ อันนี้ขนาด 2 ลิตร ก็จะมีขนาด 4 ลิตรด้วย แล้วก็มีขนาดอื่นๆด้วยนะครับ แต่ 2 ลิตรก็จะเป็นขนาดที่พอเหมาะกับตัว Nitro Coffee นะครับ ไม่เยอะไป แล้วก็ไม่น้อยไป นะครับสำหรับทานได้ประมาณสัก 4-5 แก้วนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็อันถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัว faucet หรือว่าหัวก๊อกสำหรับตัวกาแฟนะครับ จะเป็นลักษณะทรงปลายเรียวแหลมนะครับ แล้วก็ข้างในจะเป็นแผ่นเจาะรูเล็กๆ เพื่อให้เกิดเป็นฟองเป็นโฟมที่นุ่มมากกว่าปกตินะครับ อันนี้คืออันที่ 2 แล้วก็ถัดมาที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นตัว sphere นะครับ ที่จะเป็นตัวยึดนะครับกับตัว keg นะครับ แล้วก็ เวลาใช้งานจะต้อง ใส่ตัว สายซิลิโคนเอาไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อให้ ตัววาล์วเนี่ยดึงกาแฟ จากทางด้านล่างนะครับ แล้วก็ออกมาที่หัวก๊อก ครับผม แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น ชุด ไนโตรเจนนะครับ หลอดไนโตรเจน แล้วก็มีชุด pressure gauge regulator นะครับ ที่ใช้งานร่วมกันนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่ใช้ ครับ